สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ กับเพจมิ้นจำหน่ายอุปกรณ์ตกปลานะคะ วันนี้มิ้นมีดำยิงนะคะ ลดราคาลดแลกแจกแถมให้เลยนะคะ แถมตัวนี้เป็นไม้สักทองนะคะ สีก็จะสวยๆแบบนี้เลย ของแถมนะคะที่มิ้นจะมีให้นะพี่ ตัวนี้นะคะมิ้นแถมลูกดอกยาวขนาด 75 เซนและพร้อมมีเงี้ยงตรงนี้ให้ด้วยนะคะ มิ้นก็แถมไปให้ฟรี 1 ลูก และยางอีก 2 เส้นแบบนี้เลยนะคะพี่ ตัวนี้นะคะพี่ซื้อกับมิ้นพี่ไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยนะคะ เพราะว่าที่สำคัญที่มิ้นจะแถมให้นะคะ ยังมีตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะที่ของปักป่านะ มิ้นมีให้ถึง 5 ห่วง และสายยาวให้ถึง 5 เมตรเลยนะคะ ซื้อกับมิ้นไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยนะพี่ในราคาเพียง 1,099 บาทนะคะ ย้ำว่าตัวนี้ราคาเพียง 1,099 บาท พี่ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่ามิ้นจะไม่ส่งจริงสามารถดูพานท้ายด้านหลังได้เลย เพราะว่ามิ้นส่งฟรีนะคะ และยังไม่พอสามารถดูสินค้าก่อนจ่ายเงินได้เลย เพราะมิ้นรับประกันจากการขนส่งนะคะนี่สามารถดูพานท้ายได้เลยนะคะ ว่าทางเรามีส่งสั่งวันนี้นะคะ มิ้นส่งออกให้พี่วันนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถโทรมาที่ 0980095781 ค่ะ สามารถโทรมาได้เลยนะคะสวัสดีค่ะ